ถ้าหากเพื่อนๆกำลังมองหาที่พักในตัวเมืองโคราชอยู่แล้วแล้วก็วันนี้ Big Map Review จะพาไปรีวิวโรงแรม The Rich โคราชครับ ห้องพักหลักร้อยมาพร้อมกับอาหารเช้าบุฟเฟ่ต์สุดคุ้ม พร้อมห้องจัดเลี้ยงขนาดกลางและขนาดใหญ่ พร้อมเครื่องอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ไปชมมาพร้อมกันเลยครับ The Rich โคราช โรงแรมตั้งอยู่ที่ถนนช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาครับ ใกล้กับสถานที่สำคัญมากมาย เข้าง่าย ออกสะดวก ลานจอดรถก็ครบครันครับ พร้อมผู้รักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โรงแรมมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ก่อนเข้าโรงแรมกันด้วยนะครับ ห้องพักก็มีให้เลือกมากมายหลากหลาย room type ไม่ว่าจะเป็นเตียงเดี่ยว เตียงคู่ หรือห้องแบบครอบครัว ที่นี่ก็รองรับทุกบรรยากาศเลยเลยครับ ภายในห้องประกอบไปด้วยเครื่องอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิเช่น ทีวี ตู้เย็น เครื่องปรับอากาศ เครื่องทำน้ำอุ่น Wi-Fi เป็นต้น มาพร้อมกับบุฟเฟ่อาหารเช้า เติมได้ตลอดไม่อั้น ทั้งเครื่องดื่มและอาหาร หากคุณผู้ชมสนใจสำรองห้องพักได้ที่โทร ศูนย์ สี่ สี่ สอง ห้า สาม หนึ่ง แปด ห้า ฟอนต์เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรืออีกหนึ่งช่องทาง Facebook The Rich Hotel ที่พักหลักร้อยที่ครบครันขนาดนี้ การันตีได้เลยครับว่ามาพักที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรีวิวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับพวกเราทีมงาน Big Map Review ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Big Map Review.